สวัสดีค่ะทุกคน Ae My Life นะคะ วันนี้เอมีเมนูหมูสับต้มบ๊วยอยากจะมาแนะนำให้เพื่อนๆชมค่ะ วันนี้เราได้บ๊วยแบบเม็ดใหญ่นะคะ วัตถุดิบก็ขึ้นไว้ให้ที่หน้าจอนะคะ เรามาเริ่มจากบ๊วยเม็ดใหญ่นะคะ แล้วก็แกะเมล็ดแล้วนะคะ ใช้จำนวนทั้งหมดสี่เม็ดค่ะ เครื่องปรุงก็มีผงนัว พริกไทย กระเทียมเจียว ตั้งฉ่าย ซีอิ๊วขาวนะคะ แล้วก็ผักชีต้นหอมนะคะ เราจะเก็บรากไว้นะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ รอน้ำเดือดนะคะ เราก็จะใส่ผงนัวลงไปที่หมูคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่ลงหม้อนะคะ ไม่ต้องรอให้น้ำเดือดนะคะ เพื่อนๆคอยช้อนฟองออกด้วยนะคะ แล้วก็เติมบ๊วยลงไปค่ะ ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวนะคะ นี่ค่ะ เก็บรากผักชีกับรากต้นหอมนะคะ ไว้ใส่ตอนที่เราต้มตอนน้ำเดือดนะคะ ง่ายๆนะคะ ตอนนี้เราก็เตรียมเอามาจัดใส่ชามแล้วนะคะ วันนี้เราใช้เป็นหม้อไฟค่ะ เพื่อที่จะได้ซดน้ำคล่องคอนะคะ รสก็จะเค็มๆเปรี้ยวๆนะคะ กลมกล่อมค่ะ รับรองว่าเมนูนี้ถูกใจทุกคนแน่ๆค่ะ ถ้าชอบเผ็ดนะคะ อย่าลืมเติมพริกขี้หนูลงไปได้นะคะ แต่วันนี้เราทานมีเด็กๆนะคะ ก็เลยเป็นต้มจืดไปค่ะ เรียบร้อยแล้วออกมาหน้าตาน่าทานไหมคะ หอมมากๆเลยค่ะ